สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ไอ้ดูทิวทัศน์ ของ ต้นไม้ข้างทางนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ถ้าเข้า ไอ้หน้านี้แล้วนะก็อีกไม่กี่วันนะคะก็สีของใบไม้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่จะอัดคลิป และพี่จะถ่ายคลิปให้ดู เอ้ย เอ่อบ่อยนะคะทุกคน หรือไม่พี่ก็จะถ่ายรูปเอาไว้และถึงเวลานั้นก็ พี่ก็จะเอารูปมาเปรียบเทียบกันให้เห็นนะคะว่าตอนนี้มันเป็นสีเขียวอยู่นะคะทุกคนและอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสี เหลืองทองเลยนะคะ เอฟ ซี เต็มไปทั่วเลยนะตรงนี้ก็จะดูสวยงามมาก เป็นสีทองนี่โอ้โห ทั่วเลยนะคะทั่วทั่วเดนมาร์กเลยนะคะจะเป็นสีทอง ยกเว้นต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน ต้นสนนี่จะไม่เปลี่ยนสีนะคะ ต้นสนจะอยู่อย่างนั้นแต่ต้นไม้อื่นๆนี่จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะคะ เอฟ ซี มันจะมีต้น ต้นสนแล้วก็ต้น เออมันมีต้นสนต้นเดียวนั่นแหละเพราะว่ามันจะไม่ร่วงนะคะ ส่วนต้นที่ใบร่วงนี่มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ เอฟ ซี แล้วก็สีเหลืองทองเนาะแล้วจะดูสวยงามมากเดี๋ยวพี่จะอัพให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ ก็จะสวยงามมาก และตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ตรงที่พี่ไอเก็บคะน้านะคะทุกคนโอ้โหพี่เห็นคะน้า ต้นใหญ่มากแล้วก็เย้ยพี่มากนี่อยู่ทางขวามือนะคะทุกคนเนี่ย นี่เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไม่เก็บวันนี้หรอกจะเก็บพรุ่งนี้ นี่นี่โอ้โหคะน้าเต็มไปหมดเลยค่ะ เอฟ ซี หรือว่าจะแก่หมดแล้วจะเอาไปผัดน้ำมันหอยซะหน่อยเนาะ พูดจนคอแห้งเว้ย เอาไปผัดน้ำมันหอยกินซะหน่อยเห็นว่า มันเยอะมากนะเพราะว่าตรงนี้พี่ไม่ได้เก็บนะทุกคน พี่พี่ไปเก็บอยู่นู้นไกลๆหน่อยเนาะ เพราะตรงนี้มันมัน ไอ ตรงข้ามนะ เอฟ ซี มัน มันมีนี่มันมีสนามอนุบาลหมานะคะน้องหมาเนาะ แต่ว่าพี่ลงไปหรือจอดรถนี่น้องหมามันจะเห่าค่ะ พี่ก็เลยไม่อยากจะจอดแล้วพี่ก็ไปจอดนู่นแล้วก็เก็บอยู่แต่ฝั่งนั้นเนาะ แต่ฝั่งนี้โอ้โหคะน้าเย้ยเลย ต้นคะน้าใหญ่มาก แล้วก็สูงด้วย แต่พี่จะเก็บพรุ่งนี้ รถบัสเขาโบกมือให้เราไปแต่ว่า ไฟเอ้ยแสงแดดมันสะท้อนพี่กับทุกคนมันก็เลยไม่เห็นมือเขากวัก แต่ก็ต้องให้แน่ใจก่อนว่า เขาให้เราไปจริงๆนะ และไม่มีรถมาสวนมาเนาะทุกคน แต่พี่นะ เห็นแล้วรถบัสเนาะแต่รถพี่มันไปจอดก่อนรถบัสมาถึงแล้วนะคะทุกคน ถ้าเห็นรถบัสมานี่ส่วนมากเราจะต้องจอด ถอยออกไปนะเพราะว่าเวลารถบัสเลี้ยวนี่ เขาไอ้ข้างหลังรถบัสนี่เขาจะเกินมาเขตเราเลยนะคะ เอฟ ซี เราต้องจอดให้มันเลยฝั่งนั้นแต่ว่ารถพี่มันไหลมาก่อนแล้ว ก็จะถอยไปก็ไม่ได้แล้วพอรถตามมาทีหลังข้างหลังด้วยเนาะ รถบัสก็เลยโบกมือให้พี่ ไปก่อนแต่ว่าพี่มองไม่เห็นมือเขาเพราะว่า แดดมันส่องนะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานของพี่แล้วนะคะ เอฟ ซี เขาจะปิดถนนเขาก็จะทำถนนนี้ถนนแค่นี้เขาก็จะทำใหม่แล้วนะคะ เอฟ ซี แต่พี่คิดว่าที่เขาจะทำนี่ไม่ใช่อะไรค่ะเขาจะทำให้ ให้มันเป็นในนี่ ให้มันเป็นที่จอดรถบัสค่ะทุกคน เพราะว่าเขาพี่เห็นป้าย พี่เห็นป้ายรถบัส เขาเอาป้ายรถบัสมามามาไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน พี่ว่าเขาจะทำขยายออกไปให้มันเป็นป้ายรถบัส เอา มอไซค์เดินเป็นไรอะ น้ำมันหมดนะสิ นี่รถติดยาวเลย เอฟ ซี เอ้ยเห็นไหมฝั่งนั้นอะ พี่น่ะโชคดีนะ ที่พี่ทำงานแล้วมันเป็นสวนทางสวนกันเนาะทุกคน เวลาพี่เลิกงานก็ไม่ติด เวลาพี่ทำเอ้ย เข้ามาทำงานก็ไม่ติดแต่ฝั่งนั้นเห็นไหมคะติดยาวเลยนู่น <laughs> ถ้าใครออกมาช้าหน่อยก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน พี่กำลังจะเลี้ยวเข้าที่ทำงานพี่แล้ว ถ้ามาสายขนาดนี้ก็นี่ป้ายรถบัสจะจอดอยู่ตรงนี้เพราะว่าพนักงานของเราที่เข้ามาใหม่นี่ไม่มีใครขับรถค่ะทุกคน ส่วนมากจะเป็นพวก คนแขกนะทุกคนต่างประเทศจะไม่ขับรถพี่ไปจอดทางนั้นไม่ได้พี่ต้องจอดตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันเต็มไปหมดแล้วถ้ามาสายนี่ไม่มีที่จอดนะคะ มีที่จอดแต่ว่าเราต้องเดินไกลหน่อยค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย